สวัสดีครับผมอยู่ในช่อง youngsoup mother lover วันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วแต่ให้ทุกคนแต่ผมในคลิปหน้าผมจะพาทำคลิปพวกหนังสือผีพวกนี้นะครับผีไทยคนหลอกคนหัวลุก ผมก็หนีจากมาละ มาแต่ค่อยเรื่องต่อไปมาครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเหตุการณ์ระเบิดเมื่อคืนวันที่
วัน
29นะครับ
29
วันพฤหัสนะครับเกิดเหตุการณ์ระเบิดนะครับจำได้นะครับในข่าวคนที่ดูข่าวบ่อยๆ ขอทุกคนครับคนที่อยู่ในหนองกี่มีใครบ้างครับ เพราะว่าคนที่อยู่ทางแยกก็คนที่อยู่ตรงแถวทางแยกตรงนู่นทางแยกใกล้ๆแค่ไม่เกิน500เมตรครับประมาณ500เมตรมันก็อยู่ดีๆอ่ะเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นใช่ไหมครับแม่บอกว่าได้กลิ่นแบบน้ำมันอ่ะเพราะว่าน้ำมันมันเข้าไปในท่อแล้วตอนที่พ่อไปเช็คดูมันก็แบบเกิดเหตุการณ์เรื่องใหญ่ขึ้นครับ เกิดเหตุการณ์ มีน้ำมันเข้าไปในห้องน้ำเสร็จแล้วห้องน้ำก็ โดนน้ำมันแล้วตอนที่พ่อไปเช็คดูไฟไหม้อยู่ใกล้ๆบ้านเลยน่ากลัวมากนะครับ คนที่อยู่ในหนองกี่คนจะเข้าใจนะครับแล้วมีร้านตรงนั้นเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวแล้วร้านทวีกิจหนองกี่แล้วก็มีร้านสมพรโดนไหม้หมดเลยครับคนที่อยู่แถวๆนี้คงจะรู้หน้าดูว่าร้านทวีกิจกับร้านสมพรแล้วก็บะหมี่เกี๊ยวตรงนั้น น่ากลัวมากครับเขาก็เล่าว่า เขาโดน มีระเบิดอยู่แถวๆนั้นแหละครับเขาหนีออกมาจากบ้านใช่ไหมแล้วบ้านก็โดนไหม้ใช่ไหมครับแล้วมีเพื่อนผมครับคนนึงเขาไฟไหม้มันอยู่หน้าบ้านเขาก็รีบหนีครับเขาที่เขาเป็นคนบริจาคของแหละเขาอยู่ดีๆ พ่อเขาไปเช็คดูหน้าบ้านไฟไหม้ แล้วคนนั้นน่ะ แล้วเขาคนนั้นที่เป็นเพื่อนผมเขาก็โดนเขาก็รีบหนีออกมาก็เลยไม่ได้มาโรงเรียน1 วันเพราะว่า ต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าบ้านเขาโดนไฟไหม้นะครับ น่ากลัวมากเลยครับแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์1 คันที่โดนไหม้ไปแล้วรถเขาย้ายหมดแล้วนะครับแต่มีโรงเรียนอนุบาลหนองกี่ที่โดนนะครับที่โดนต้นไม้ดำหมดเลยครับบ้านโรงเขาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนอนุบาลหนองกี่แล้วก็มันก็ไหม้หมดเลยนะครับ น่ากลัวมากๆนะครับ โอเค แล้วเขาก็เล่าว่า เขาเล่าเสร็จแล้วเขาก็เป็นคนไปบริจาคของอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เขาก็เลยทำไม่มีอะไรมากนะครับเขาไม่ได้เจ็บอะไรเลยแต่คนที่เจ็บอ่ะเขาอะโดนระเบิดนี่แหละครับแต่ไม่มีใครตายรอดได้ไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคนที่ขับรถนี่แหละผมไม่เข้าใจเลย นะครับน่ากลัวมากแล้วน้ำมันตอนนี้ยังไม่หายไปไหนเลยครับมันยังอยู่ใต้ท่อเหมือนเดิมเพราะว่ายังไม่เอาออกไม่หมดเลยนะครับขอบคุณเพียงแค่นี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่หนองกินนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนบ๊ายบายนะทุกคน